สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รอดหรือร่วง จับตาคดีข้าว จีทูจี ภาค 2 โยงทักษิณ ยิ่งลักษณ์ และเยาวภา ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคม ต่อต้นเดือนเมษายน 2564 เรียกได้ว่าอุณหภูมิทางการเมืองกำลังระอุ ไม่แพ้สภาพอากาศตอนนี้ เนื่องจากศาลปกครองกลาง นัดฟังคำพิพากษา 2 คดีสำคัญ ได้แก่ 29 มีนาคม 2564 คดีชดใช้ค่าเสียหาย โครงการระบายข้าว จีทูจี ที่มีบุญทรง เตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับอดีตข้าราชการระดับสูงในกระทรวงพาณิชย์ เป็นคนโดนคำสั่งให้ชดใช้เงินรวมกันกว่า 20,000 ล้านบาทต่อด้วยเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2564 คดีชดใช้ค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว กรณีกล่าวหายิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ปล่อยปละละเลย ไม่ระงับยับยั้งความเสียหาย โดนคิดความเสียหายทางละเมิด 20% หรือราว 35,000 ล้านบาท จากยอดรวมทั้งหมด 178,000 ล้านบาทเศษสองคดีดังกล่าว หากดูเผินๆเหมือนจะคล้ายคลึงกัน คือกรณีบุญทรงกับพวก โดนกระทรวงพาณิชย์ สั่งชดใช้ค่าเสียหายรวม 20,000 ล้านบาทเศษ ส่วนกรณียิ่งลักษณ์ โดนกระทรวงการคลังสั่งชดใช้ค่าเสียหาย 20% หรือราว 35,000 ล้านบาท แต่หากพิจารณาจากเนื้อหาคำพิพากษาให้ละเอียด เห็นได้ชัดว่าข้อโต้แย้งฝั่งบุญทรง และฝั่งยิ่งลักษณ์แทบจะโยนกันไปมา เช่นกรณีขายข้าว จีทูจี บุญทรงกับพวกโต้แย้งว่าการดำเนินการเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลขณะนั้น และผ่านมติครม.ทุกอย่าง นัยยะคือผ่านตายิ่งลักษณ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ใช่หรือไม่ทว่าฝ่ายยิ่งลักษณ์ได้โต้แย้งลักษณะว่าตัวเองเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับบน มีหน้าที่กำกับนโยบาย พอทราบว่าโครงการมีปัญหา ได้สั่งการระดับเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขแล้ว และไม่มีส่วนได้เสียอะไร ในการทุจริตระบายข้าว จีทูจี แม้แต่นิดเดียวในรายละเอียดของคดีขายข้าว จีทูจี พยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนมัดแน่น ว่าบุญทรงกับพวกรวมหัวกับเอกชน กลุ่มโรงสีข้าว ในการทำสัญญา จีทูจี เก๊ เปิดช่องให้นำข้าวมาเวียนขายในประเทศ สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำ ทำให้ตัวละครสำคัญบางคนถึงกับต้องหนีไปต่างประเทศ ส่งผลให้ศาลปกครองกลางเชื่อว่าบุญทรงกับพวกมีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริต และต้องชดใช้ค่าเสียหายรวมกว่า 20,000 ล้านบาท ส่วนคดีปล่อยปละละเลยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการจำนำข้าวที่ยิ่งลักษณ์โดนนั้นศาลปกครองกลางพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคณะกรรมการสอบรับผิดทางละเมิดของสำนักนายกรัฐมนตรีไม่มีพยานหลักฐานอย่างแน่ชัดว่ายิ่งลักษณ์มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีและประธานบอร์ดข้าวแห่งชาติหรือกขช.กำกับดูแลนโยบายเพียงอย่างเดียวนายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าคดียังไม่จบคาดกระทรวงการคลังจะต้องยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดีในศาลปกครองสูงสุดต่อไป เมื่อคดียังไม่ถึงที่สุดก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องธรรมดาเมื่อชนะบ้างแพ้บ้างก็ว่ากันไปไม่ได้ติดใจหรือมีปัญหาอะไรขออย่าโทษก็แล้วกันว่าพอฝ่ายใดชนะแล้วศาลตัดสินยุติธรรมพอแพ้ก็บอกว่าไม่ยุติธรรมลำเอียงสองมาตรฐานอย่าคิดอย่างนั้นปล่อยให้ท่านดำเนินคดีไปให้ถึงที่สุดรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายระบุ นอกจากนี้นึกว่าคดีดังกล่าวจะมีเพียงเท่านี้เพราะคดีข้าว จีทูจี ยังมีภาค 2 รออยู่ในชั้นการไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยมีการกล่าวหาบุคคลทั้งระดับนักการเมืองอดีตข้าราชการ ข้าราชการและเอกชนรวมกว่า 71 รายโดยมีคนสำคัญถูกเชื่อมโยงด้วยได้แก่ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเจ๊แดงเยาวภา วงศ์สวัสดิ์เข้าไปพัวพันด้วย มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าสาเหตุสำคัญทำให้สามพี่น้องชินวัตรต้องพัวพันติดร่างแหในข้าว จีทูจี ภาค 2 เพราะปรากฏพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอทักษิณกำลังโฟนอินเข้ามาสั่งการเกี่ยวกับการระบายข้าว จีทูจี ให้แก่บุญทรงและเยาวภาโดยมียิ่งลักษณ์ร่วมฟังด้วยยังเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์เพราะไม่ทราบว่าเป็นความจริงหรือไม่รอดูผลคดีข้าว จีทูจี ภาค 2 กันให้ดีๆ คราวนี้คนตระกูลชินวัตรจะรอดหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ